วันนี้จะมารีวิวพัดลมตั้งแคมป์แบบ มีโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตได้ อุปกรณ์ก็คือ พัดลมนี้ พัดลม สิบสอง นิ้วสองหนึ่งพัดลม สิบสอง นิ้ว สอง สอง หลอดไฟ ที่สามารถเชื่อมกับพัดลมได้ สาม สายชาร์จ สาม สายชาร์จตามบ้าน สี่ สายชาร์จโซลาร์เซลล์ วิธีใช้ของมันก็คือ อันนี้มีความพิเศษก็คือไม่ต้องเสียบปลั๊กให้เรา on แบบนี้กดปุ่ม ตรงนี้มันกดไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม เอาตามใจเลย แล้วก็ แอล อี ดี ตรงนี้เป็นไฟไม่ใช่เบอร์สี่นะ นี่ อันนี้ไม่ใช่เบอร์สี่แต่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่จะขึ้นแบบนี้นี่นี่ จากนั้นถ้าคุณถ้าถ้าอยากชาร์จแบตโทรศัพท์ ให้เราเอาสายชาร์จเนี่ยมาเสียบกับ ยู เอส ยู เอส บี ห้าโวลต์นี่ แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์สามารถชาร์จไปได้ และสามารถ ดี ดี ซี อันนี้ สามารถเชื่อมกับอันนี้ได้ หลอดไฟ ดี ดี ซี อันนี้ ดี ดี ซี D ดี ซี ดี ซี กับ in out เนี่ยก็คือนี่ เสียบได้ ไฟติด และแถมเขายังมีสวิตช์ให้ด้วย นี่คือ อันนี้คือ อันนี้คือเลขศูนย์เป็น O คือปิด เลขหนึ่งแบบนี้ สว่างด้วยนะ สว่างสามารถเอาไปแขวนได้ด้วย แขวนแบบนี้ นี่ลาโปเนี่ยแขวน จำลองการแขวนหน่อย และสามารถเสียบได้ทั้งสองช่องเลยนะ ถ้าออกก็ไม่มีตัวนำไฟฟ้า เสียบช่อง in out ก็ยังได้ ถอดออก สองอันนี้ก็ต้องเสียบด้วยกันกับพัดลม ดี ซี in out อันนี้ก็ต้องเสียบ ดี ซี in out โอเคแล้วเราลองใช้งาน ถ้าเราไม่เปิด ถ้าเรา off แบบนี้ พัดลมก็จะไม่ติด ถ้า on ก็พัดลมก็จะติดได้ แอล อี ดี ไม่ใช่เบอร์สี่นะ อย่าเข้าใจผิด แล้วนี้สามารถชาร์จมือถือได้แบบนี้ สามารถชาร์จมือถือได้ ใครเป็น iOS ใครเป็น iOS ยี่สิบหก ก็จะมีเตือนเตือนว่าอุปกรณ์เสริมติดอยู่นะ ถ้าเราเสียบไปกับ ยู เอส บี ห้าโวลต์แบบนี้ มันถูกช่อง ถูกช่อง ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นโทรศัพท์ แบบนี้ เสียบไป แบบนี้
อืมอืม
เดี๋ยวเรา
เสียบเสียบกับแท่น
เดี๋ยวก่อนเสียบกับอันนี้ก่อน ให้เราเสียบแบบนี้ เสียบแบบนี้ไม่ได้ เสียบกับแท่นชาร์จอันนี้ อ่ะเสียบเสร็จแล้ว เอาโทรศัพท์แบบนี้ เสียบมาแบบนี้ แบบนี้ตุ๊บเลย แบบนี้แบบ ชาร์จแป๊บ เข้า แบตเข้า จากนั้นแบตก็เข้า เพราะ ยู เอส บี อันนี้ติดไว้ ถ้าเราเอาออกมันก็ไม่ชาร์จ ถ้าใส่ ก็จะ มันก็จะขึ้นรูปแบบนี้ ถ้าชาร์จอีกอัน อีกอันจะไม่ขึ้นรูป สำหรับการรีวิวแค่นี้สำหรับการรีวิวครั้งนี้มันก็ยังไม่จบ มีหลอดไฟแถวนี้ นี้ หลอดไฟเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียบก็ได้ แอล อี ดี ตรงนี้ก็ได้ หรือใครอยากเสียบหลอดไฟ หรือใครอยากเสียบหลอดไฟแล้วไปแขวน อุ้ย แล้วนี่เราก็ทำแบบนี้ได้ พอเราเสียบ เราสามารถแขวนแบบนี้ได้ แขวนกับหัวแล้วก็เปิดสวิตช์ได้ทั้งสองอันเลย แถมเรามีสายยาวกว่านี้ด้วย เนี่ยสายยาว สายยาวสามารถเจาะพื้น หาไฟได้เป็นไฟฉายอัตโนมัติ แบบอันนี้มันไม่ต้องเชื่อมนะ มันไม่ต้องเชื่อมกับไฟบ้าน ถ้าเราชาร์จแบตแล้วมันไม่ต้องเชื่อมกับไฟบ้าน นี่ มันมีสวิตช์ on off นี่ สามารถใช้เป็นไฟฉายได้ ไม่ได้มีไฟฉายแล้วมันก็ใช้อันนี้ได้ สำหรับการรีวิวนี้ยังไม่จบ นี่เราสามารถเสียบสองอัน อันรวมได้ เสียบได้ทั้งสองอันเลย แล้วเราก็ดึง ดี ดี ซี สำหรับใครที่ขี้เกียจใส่แบบอันเนี้ย กด แอล อี ดี อันนี้ ไฟติดที่พัดลม แต่มันไม่สว่างไง แต่ว่าแนะนำให้ใช้อันนี้ก่อน แนะนำให้ใช้อันนี้แบบ แอล อี ดี มันจะสว่าง มันจะสว่างทั่วห้องหน่อย เพราะมันจะสว่างข้างล่างแล้วข้างบน โอเค ใครที่เพิ่ง ใครที่เพิ่งได้มันไปนะ และสงสัยเนี่ย ใครที่เพิ่งได้ไปแล้วนะ และสงสัยเนี่ย on off เนี่ยคืออะไร แล้วไม่บิด แล้วไม่บิดมาทาง on เนี่ย ถ้า แล้วถ้าไม่บิด แล้วถ้าใส่เนี่ย แล้วถ้าใส่แล้ว O เนี่ยไม่ติดอ่ะ อย่ามาโทษ เอ้ยไม่ใช่ อย่ามา อย่างงนะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิด on off ต้อง on ก่อนถึงจะเปิดได้ นี่นี่นี่ถ้าเรา off ก็ไม่ติด on จะติด off ไม่ติด on ตอนนี้เราศูนย์อยู่ on ก็จะติด off ก็จะไม่ติด off ก็จะไม่ติดอะไร สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแล้ว